สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักค่ะในมือดิฉันเนี่ยคือดอกพุทธรักษานะคะ ซึ่งมีมากกว่า 40 ชนิด แต่ว่าสีเนี่ยนะคะก็มีอยู่ 3 สีนี่คือชมพูส้มและก็เหลืองนะคะ ชมพูนี่ก็คล้อยไปทางแดงแล้วล่ะค่ะ จริง ๆ แล้วพุทธรักษาเป็นไม้ที่คนไทยเรานิยมปลูกกันมากเลยนะคะ ในบ้านเป็นทั้งไม้ประดับแล้วดอกนี้ยังมาบูชาพระได้อีกด้วย ชื่อก็ถือว่าเป็นมงคลนะคะเขาปลูกกันเป็นอาชีพค่ะขายกันเป็นหน่อนะคะ ถ้ามาที่สวนอย่างนี้นะคะ ก็หน่อหนึ่ง ไม่กี่บาทละค่ะแต่ถ้าหมดไปซื้อตามสวนจตุจักรนี้ก็อาจจะสัก 50 บาทเห็นจะได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอาชีพนี้นะคะเขาเพาะต้นพุทธรักษาขายกันยังไงบ้างค่ะ
ต้นพุทธรักษาเป็นไม้ดอกไม้ประดับชนิดหนึ่งที่ชอบธรรมชาติแบบร้อนชื้น มีดอกที่มีสีสันสวยงาม ซึ่งจะออกดอกได้ตลอดทั้งปี ส่วนใหญ่แล้วนะคะ พุทธรักษานี่จะมีถิ่นกำเนิดจากแถบอเมริกาเขตร้อน และตะวันตกของอินเดียค่ะ ก็มีพันธุ์มากกว่า 40 ชนิด
ลักษณะลำต้นของพุทธรักษานี่เป็นลักษณะของ ก้านใบก้านใบประกอบเป็นลำต้นนะฮะลำต้นจริงเขาจะอยู่บริเวณใต้ดินนะที่เราเห็นนี่เป็นเพียงแต่ลักษณะของลำต้นเทียมนะฮะนี่คือก้านใบมาประกอบเป็นลำต้น ซึ่งส่วนจริงๆแล้วลำต้นจริงจะอยู่ในดินนะครับ
พุทธรักษานี้สามารถที่จะนำไปจัดตกแต่งสวนหย่อมให้สวยงามยิ่งขึ้น และสามารถเจริญเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่จำกัด ซึ่งหนึ่งต้นเนี่ยก็จะให้ดอกได้ถึง 30 ครั้งด้วยกัน ดอกจะมีขนาดค่อนข้างใหญ่ค่ะ เป็นช่อมีสีสันสวยงาม สะดุดตา และสีนะคะก็มีสีเหลือง สีแดง และสีส้ม พุทธรักษาจัดได้ว่าเป็นไม้ดอกที่เลี้ยงง่ายค่ะ ปลูกง่าย เติบโตได้ดีในสภาพที่มีแสงแดดจัด สามารถขยายพันธุ์ได้โดยการแตกหน่อและก็เมล็ด และพุทธรักษานี้นะคะ สามารถขายได้ทั้งหน่อและดอก มีทั้งการขายปลีกแล้วก็ขายส่ง แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะขายส่งซะมากกว่า มีราคาตั้งแต่ 6 บาทถึง 30 บาท ซึ่งลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาซื้อนี่นะคะ ก็จะมารับที่สวนเอง แล้วก็จะซื้อหน่อซะมากกว่าด้วยนะคะ เพราะว่าดอกนี่เวลาซื้อไปแล้ว ก็ไม่สามารถที่จะขยายพันธุ์ได้ แต่ดอกเนี่ยอยู่ได้นานทีเดียวละค่ะ อยู่ได้หลายวันไม่เหี่ยว
ราคาขายเรากำหนดมาราคาเดียวกันนะฮะคือตอนที่ส่งเราจะส่งอยู่ถุงละ6 บาทมันสะดวกแก่การขายฮะเพราะว่าถ้าแยกสีนี่คงจะลำบากเพราะว่าแต่ละคนก็สั่งสีมาจำนวนเยอะๆบางคนก็สั่งคะนี่เราก็กำหนดอยู่ในราคามาตรฐานคือทุกสีเราขายอยู่ถุงละ6 บาทนะครับ